ไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมันจะแก้ได้ไงอะนะแต่บอกฝากบอกอาจารย์ธรรมศาสตร์ด้วย ไปแนะนำลูกศิษย์ด้วย ว่าจะแก้กฎหมายไปแก้ที่ไหนไม่ได้แก้ข้างถนน ไม่ใช่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นนะครับแล้วไปทำผิดกฎหมายนะครับไม่ไม่ทราบว่ามหาลัยเนี้ยมีความพึงพอใจวัดผลไหมว่าการที่สอนลูกศิษย์มาเนี่ยติดคุกกันหมดต้องตรวจสอบอาจารย์หรือไม่มีคุณภาพหรือไม่สอนยังไงให้ลูกลูกศิษย์เข้าคุกหมดแทนที่จะสอนกฎหมายให้เป็นประโยชน์กับประชาชนให้เกิดประโยชน์สังคมให้มาช่วยความยุติธรรมให้กับประชาชนกับลูกศิษย์เข้าคุกหมดเลยผมให้พิจารณานะประชาชนซึ่งมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นเงินของภาษีประชาชนสอนให้ยังไงให้ลูกหลานเข้าคุกไปละเมิดกฎหมายไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหมดสิทธิมนุษยชนคนอื่นนะแล้วก็ไปไปจับช่วงสถาบันแต่ถ้ามีช่องทางคือนิติบัญญัติอยู่ที่ไหนสอนลูกศิษย์บ้างนิติบัญญัติอยู่ที่ไหนขณะนี้เรามีสภาผู้แทนราษฎรบอกลูกศิษย์ที่เข้ามาช่องทางนี้โน่นไปเยี่ยวๆแต่ไม่ห้ามด้วยผมฟ้องประชาชนนะมหาลัยเนี้ยสอนอย่างไรให้ลูกศิษย์ติดคุกไม่มีการยับยั้งไม่มีการสอนให้เข้าสู่ระบบคือสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติครับ